สวัสดีนะคะ วันนี้เอาดอก Magnolia สีม่วงมาให้ดูค่ะ Magnolia สีม่วงนะคะ เสียงเบาไป พอดีมันอยู่หน้าบ้านเขา <laughs> นะคะ แมกโนเลียนะคะ มันจะมีเหมือนคล้ายๆว่า กาบหุ้มก่อนนะคะ กาบหุ้มอย่างนี้ก่อน นะคะ แล้วก็จะมาเป็นแบบนี้ แล้วพอเขาจะเริ่ม บานหรือเริ่มอะไรเงี้ย เขาก็จะเริ่มแบบ อย่างเงี้ยค่ะ นี่เห็นไหม ตัวนี้มันก็จะหลุดออกนะ พอตัวนี้หลุดออกปุ๊บ ดอกมันก็ จะออกมา คือออกมาบานนะจ๊ะ เนี่ย นะคะ ถ้ากาบเขาหลุดออกก่อน แล้วค่อยจะบาน นะคะ สีสวยค่ะ สีสวย สีม่วง วันนี้สีม่วงนะ อยู่หน้าบ้านคนอื่นอีกแล้ว <laughs> นะ สวยงาม เห็นไหมคะ อันนี้จะโค้งๆเนาะ สวยดี สวยดี ให้ดู ให้ดูชัดๆเลย อันนี้ต้นไม่ใหญ่นะ ขนาดต้นไม่ใหญ่ยังดอกเต็มนะคะ นี่คือส่วนของเขานี่ดอกคือ ดอกเต็มต้นเลยนะคะ เนี่ย ใช่หมดเลยนะคะเนี่ย อันนี้คือกาบของเขาไหมคะ นี่ตัวเนี้ยกาบเขา ช่วงนี้นะคะ ช่วงเดือน กลางเดือนมีนานี่นะคะ ดอกแมกโนเลียนี่จะเริ่มออกเยอะมากเลยนะคะ ทุกสีเลยนะคะ สีขาวสีอะไรที่มาดามเคยลงไปก่อนหน้านั้นนะคะ จะเป็นช่วงเดือนนี้ แมกโนเลียกับ ดอกคาเมเลียจะออกเยอะ แล้วก็ดอกไม้ต่างๆ แล้วแต่ว่ามันจะเข้าสปริงแล้วนะ Beautiful เนี่ย yeah คนเดินผ่าน ทักทาย นะคะ มาให้ได้ดูได้ชมกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะคอมเมนต์ถามกันมาได้นะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ โอเคค่ะ